สนับสนุนโดยหูฟังเดนอนเอ็กซ์ไซส์ฟิก
มาดูกันต่อกับการแข่งอเมริกันฟุตบอลแบบสไตล์สตรอเบอรี่คัพเค้กครับ มาถึงเกมที่ต้องเขวี้ยงกล่องให้ล้มนิกนี่แม่นจริงๆครับแล้วตาลก็มาทำล้มไปอีกทำให้ทีมที่สองนี่ได้คะแนนไปเพียบเลยอ่ะ ส่วนทีมที่หนึ่งนี่ยังไม่ได้คะแนนเลยนะครับ แถมกล่อยต่างหากด้วย ตอนนี้ครับทีมที่สองนำไปสามต่อศูนย์ มาดูกันต่อครับกับป่าถล่มทลายในรอบที่สามแน่นอนครับต้องเขวี้ยงลูกอเมริกันฟุตบอลทำลายกล่องที่ตั้งอยู่ให้ล้ม แต่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วอ่ะ ครั้งนี้ครับเราจะต้องปาไปสู่กล่องของทีมตรงข้ามครับจนกว่ากล่องจะล้มหมดครับ นี่ครับ ปาใส่กันแบบนี้นะครับจะมีกล่องของแต่ละทีมนี้ตั้งอยู่ครับปาให้ล้มครับและครั้งนี้เนี่ยบอลสามารถเด้งลงพื้นก่อนมาโดนกล่องถือว่าได้นะครับครั้งที่แล้วถือว่าฟาวล์ครั้งนี้ถือว่าได้ครับ และทีมที่สามารถทำกล่องล้มได้เร็วที่สุดแล้วก็ล้มหมดรับไปเลยหนึ่งคะแนน
อ่ะถ้าปรึกษาหารือกันเสร็จแล้วก็พร้อมแล้วก็เริ่มค่ะ
ทีมที่หนึ่งขอแค่ตีไข่แตกครับเพื่อกู้ศักดิ์ศรีครับ นิกโยนแล้วครับแม่ยังไม่โดนกันเลยครับตอนนี้ เอ้า โซ่ครับ ล้มไปแล้วครับสามกล่องแม่ นี่นี่ครับมาดูทางด้านนี้ครับโอ้โหวิธีการเขวี้ยงของเขาเฮ้ย สุดยอดอะ ตาลเขวี้ยงทีเดียวร่วงไปห้ากล่องครับ โอ้โหเหลืออีกกล่องเดียวครับโซ่ครับโซ่โซ่ต้องไม่แพ้โอ้โหพยายามเล็งที่ฐานครับแต่ไม่ล้มครับ เอนจอยครับโอ้โหไม่ได้ครับเฉียวไปนิดเดียว มาดูจูนครับ จูนโอ้โหจัดให้สองกล่องครับทำให้ทีมที่หนึ่งนี่ไล่มาแล้วครับเหลือกล่องเดียวเท่ากันแล้วตอนนี้ นี่ก็เหลือแค่กล่องเดียวมาลุ้นกันครับ แม่ ไม่โดนครับตาลขว้างผิด มาดูโซ่กันบ้างครับ โอ้โห แม่นอย่างกระจับวางครับดูโซ่ครับ กู้หน้ามาได้ หนึ่งเกมครับ ทำให้ได้มาหนึ่งคะแนนแต่ว่าทีมที่สองเป็นฝ่ายชนะไปในที่สุดนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างจ้ะทุกคนได้ยินคำว่าอเมริกันฟุตบอลมาเนี่ยก็นานแล้วแต่ว่าวันนี้ได้มาเล่นกันจริงๆแล้วเป็นไงสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะพี่ม โอ้ยตอนแรกมิล่านึกว่าต้องวิ่งชนกันแล้วไม่งั้นมิล่าคงไม่ไหวอะ
ต้องไหวสิคะมิล่าขนาดใบไม้นี่ยังไหวเลยแล้วเราใครอ่ะเราก็ต้องไหวสิยุคนี้เนี่ยเขาหันออกกำลังกายให้คุณอยู่ fit and firm สุขภาพดีกันไปเลย
ทีมไหน ทีมไหน
เอ๊
อ๋อ
นี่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 หลังจากที่เราเล่นออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้ว่าภัยมีน้ำใจนักกีฬากันด้วยนะจ๊ะ
ใช่แล้วแต่วันนี้เนี่ยนะเราเนี่ยมาให้นิกเนี่ยเล่นเกมทายสำนวนกันดีกว่า
ใช่
อ่ะแต่ก่อนที่จะไปดูสำนวนในสัปดาห์นี้นะคะเราไปดูเฉลยสำนวนของสัปดาห์ที่แล้วกันดีกว่าค่ะ
เย้
และสำนวนที่ใจนิกแปลในวันนี้นะคะนั่นก็คือถี่ล่อตาช้างหางล่อตาเลน
ครับผม
เลือกข้อไหนคะ
หนึ่งแล้วกันครับ
นิกเลือกข้อที่หนึ่งนะคะดูเหมือนรอบคอบถี่ถ้วนแต่ในความเป็นจริงนั้นยังมีช่องโหว่ไม่รอบคอบจริงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ และที่มาของสำนวนถี่ล่อตาช้างห่างล่อตาเลนเปรียบเปยถึงตาข่ายที่มีความถี่แต่กลับหลวมจนช้างเนี่ยลอดได้ทั้งตัวเลยนั่นคือไม่ถี่ถ้วนจริงค่ะ
และคนที่ทายวันนี้ตอบถูกคนที่ห้ารับของรางวัลไปเลยครับ
เย้ ยินดีด้วยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราเนี่ยมาให้นิกเลือกกันดีกว่าว่านิกเนี่ยจะให้รางวัลกับคนที่ทายว่านิกเนี่ยตอบถูกหรือตอบผิดเป็นคนที่เท่าไหร่ค่ะ
แปดแล้วกัน
สิบแปดเลขสวยมากเลย
และสำนวนที่ให้นิกทายในสัปดาห์นี้คือยักษ์ลักมาลิงพาไปข้อหนึ่งหมายถึงผู้หญิงที่ไม่รักนวลสงวนตัวให้ผู้ชายหลายคนพาไปได้ ข้อสองหมายถึงของมีค่าที่ถูกลักขโมยหายไปอย่างง่ายดายข้อสามหมายถึงการทำการใหญ่ที่มักจะเสียหายเพราะเรื่องเล็กๆ
คำแปลที่ถูกต้องคือข้อไหนนะครับเราจะยังไม่เฉลยเพราะว่าเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมสนุกกันทาง Facebook Fanpage ของรายการว่านิกตอบถูกหรือตอบผิดมาดูเฉลยในสัปดาห์หน้าครับ
แต่สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสนามซอกเกอร์แลนด์ดินแดนฟุตบอลมากๆเลยค่ะที่มาให้พวกเราเล่นอเมริกันฟุตบอลกันในวันนี้ค่ะ
และเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากแข่งฟุตบอลบอกเลยว่าแนะนำให้มาที่นี่ค่ะเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยน่าเล่นมากๆเลย
ใช่
แล้ววันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะพวกเราขอลาไปก่อนครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พวกเรา
เรามีความ
รู้ว่าไกลแค่ไหน มันมีความฝันอยู่นี่แล้วในใจ ไม่ว่าเธอจะฝันอะไร ก็ไปด้วยกัน อยากจะร้องเพลงให้เธอฟัง เพื่อจะทำให้ทุกอย่างมีความหมาย วันพรุ่งนี้ไม่อาจจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร อยากจะขอให้เธอแค่เดินออกไปเปิดประตู เราจะเริ่มเดินทางวันนี้ เมื่อเวลาที่ผ่านทุกๆนาทีไม่รออะไร เริ่มเดินไป ออกไปดู จะได้รู้ว่าไกลแค่ไหน เมื่อมีความฝันอยู่นี่แล้วในใจ ไม่ว่าเธอจะฝันอะไร ก็ไปด้วยกัน